สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า KAWASAKI Z เก้าร้อย RS นะครับ รถคันนี้เลขไมล์วิ่งเพียงหลักพันกิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถใช้มือเดียวครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง สภาพสวยสดเหมือนใหม่แทบไม่มีตำหนิเลยนะฮะจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม คุณต้องรีบมาชมครับมาเลยฮะ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมา ขออภัยครับ สี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับกรอบเรือนไมล์สวยครับ ตัวเรือนไมล์ไม่มีรอยขีดข่วน กุญแจครบ สอง ดอก นี่ หัวโช้คเดิมสวยเช่นเดียวกันครับ ไม่มีรอยขันรอย service นะฮะ แผงคอบนตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอยแฮนด์เดิมไม่มีคราบสนิม ประกับไฟฟ้าครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์เดิมเต็มๆแบบนี้ ตุ้มปลายแฮนด์เดิม มือคลัตช์เป็นแบบก้านเหรียญ มือเบรกก็ก้านเหรียญครับ ไม่คดไม่งอนะฮะประกับไฟฟ้าอ่ะขอไปครับ ประกับคันเร่ง ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับ ชุดสีถังเดิมครับน็อตเดิมทุกตัว ฝาถังไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ ไม่มีบุบและลักยิ้มเลย รอยขนแมวก็แทบไม่มีเจ้าของเดิมรักษาดีมากครับเบาะนั่งยังคงเป็นหนังเดิมนะครับ เดินได้สีเทาแบบนี้ ไม่มีขาดไม่มีรู fairing ด้านท้ายครับ สวยงามครับ ไม่มีแตกร้าวตามมุมไม่มีรอยจิกข่วน โอ้โห สวยมาก ด้านหน้ามาดูถ้วยไมล์ก่อนถ้วยไมล์เดิมสวยครับ ไม่มีรอยนะครับ แตกร้าวรอยล้มล้มแปะไม่มีโคมไฟหน้าเดิมครับ แทบไม่มีรอยหินเลยครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้ฮะ กระบอกโช้คสวย ไม่มีกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับ บังโคลนหน้าเดิมนะครับ เป็นสีเดียวตัวรถเลย ดูยางหน้ากันหน่อย ยางหน้าครับ เป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์นะครับ สี่พัน กิโลเมตรแท้ต้องเต็มแบบนี้นะฮะ ขอบล้อด้านหน้านะครับ ปัดเงาเดิมนะครับแลกเกอร์เดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนี่นะครับ กระบอกโช้คครับ ไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์ ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะ คันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งจาก Evotech นะฮะ ขอท่อด้านหน้าครับ ดูนะฮะ โอ้โห สี่สูบเรียงสวยมากครับ ไม่มีบุบกระแทก ไม่มีคราบขี้ดินขี้ใคร หน้าเครื่องครับ แห้งๆ ไม่มีหยดเยิ้มครับ ฝาวาล์วเดิมครับ ไม่เคยเปิด ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องเต็ม นะครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มล้มแปะเก็บงานน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวพักเท้าฝั่งขวา เซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเบรกหลังไม่คดไม่งอแน่นอนครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อยมา อัตราติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับผม โอ้โหผมพลัง เก้าร้อยซีซีนะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับไม่มีสะดุดเลย โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเต็มครับผมดูนะฮะ สี่พัน กิโลเมตรแท้ต้องเต็มแบบนี้ ไฟท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนล้มแปะยังไม่เคยมาฝั่งซ้าย คันนี้ยังคงเป็นท่อเติมเดิมๆติดรถนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนแทกด้านข้างสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบพักเท้าฝั่งซ้ายครับดูนะฮะเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอครับมาดูแข้งเครื่องกันหน่อยนี่ไม่มีรอยล้มล้มแปะเลยครับฝาวาล์วเดิมสวยครับไม่เคยเปิดและมีรั่วซึมและคราบกาว หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ แห้งๆใสๆครับเนียบๆนะครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับแล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับผมไม่มีรอยหินนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาเลยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า แซด เก้าร้อย อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ ถ้าคุณกำลังหารถบิ๊กไบค์คุณภาพดีนะฮะในราคายุติธรรม คุณมาที่นี่ครับ Thundersuperbike นนทบุรี และคุณจะเจอของดีในราคาที่ดี พร้อมกับบริการหลังการขายที่ดีเช่นเดียวกันครับแล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ